สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ รายงานสถานการณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ช่วงกลางวันนะครับ ช่วงเที่ยง วันนี้หนึ่งมีนาคมหกสี่ ยังมีหลายคนบ่นว่าเงิน รูดสินค้า เจ็ดร้อย แปดร้อย ที่เคยเข้าทุกวันที่หนึ่ง เช็คยอดแล้วยังไม่เข้านะครับ ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ ว่าเพราะอะไร ตามที่ช่องของเรารายงานว่าเงินเข้าตั้งแต่หกทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์นาฬิกาของวันที่หนึ่งมีนาก็ได้เช็คยอดดูแล้วของญาติพี่น้องหลายคนปรากฏว่าเข้า ก็เลยทำคลิปขึ้นบอกว่าเงินเข้าแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเข้า ถ้ามีการโอนเงินเข้าบัตรแล้วน่าจะโอนพร้อมๆกันทุกคนทุกบัตรทั่วประเทศ แต่ว่าวันนี้หนึ่งมีนาพอถึงช่วงเที่ยงหรือเที่ยงเศษๆยังมีหลายท่านบอกว่าเงินยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้บ่ายสองกว่าแล้วไม่ทราบว่าเข้าหรือยัง ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมาชี้แจงว่ายังไง คราวก่อนนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ก็มีลักษณะแบบนี้ คือเงินผู้พิการ ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยเงินยังไม่เข้า สองร้อย บาทไปกดเงินสด พอโทรเช็คไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสอบถามไป ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าช่วงบ่ายเงินเข้า ก็วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นั้นเงินก็ เข้าช่วงบ่ายเงินสดผู้พิการ สองร้อย รายการวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกันก็ได้นะครับ อาจจะคล้ายๆกัน แต่ว่าโทรเช็คยอด ไม่ติดนะ คนโทรเยอะมาก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เมื่อโทรติดแล้วกดสามกดเช็คยอด ปรากฏว่าสายไม่ว่างเลยนะครับ ก็รอดูกันต่อไปครับว่าหน่วยงานภาครัฐเขาจะแก้ไขยังไง หรือว่าได้แล้ว นะ ช่วงนี้บ่ายสองเสร็จๆแล้วนะครับ ก็ ดูกันต่อไปครับ น่าจะมีการแก้ไขแล้วก็พยายามโอนเข้าบัตรให้ได้ภายในวันนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ ติดต่อหน่วยงานภาครัฐไม่ได้ครับ เพราะว่าโทรแล้วสายไม่ว่างเลยครับช่วงนี้ นำเรียนมาให้กับท่านผู้คนท่านผู้ชมทางบ้านทราบครับ สวัสดีครับ